สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรวรู้ดี Channel ค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะผมไม่ได้ทำคลิปมาประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะคะ แต่ว่าพอมาทำรอบเนี้ยโอมิครอนก็มานะ แต่ว่ายังไงอะชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ เราก็อยู่เราก็ทำคลิปแบบบนความไม่เสี่ยงเนาะใส่แมสแล้วก็ล้างมือเจลบ่อยๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะแพรมีที่จะพาไปที่หนึ่งเป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ย่านบางใหญ่ค่ะ จะเป็นคาเฟ่แนวเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่คาเฟ่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ร้านร้านชื่อร้านอ่านว่าอะไรไม่รู้อะชื่อร้านอ่านว่าอะไรไม่รู้อะ แล้วก็ถึงแล้วนะคะคาเฟ่สไตล์เกาหลีนะคะคาเฟ่ที่เปิดใหม่อยู่ย่านบางใหญ่นะคะ จะอยู่ที่บางใหญ่ซิตี้ซอยสิบสี่นะคะทุกคนมาง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ที่จอดรถเนี่ยเราก็จอดหน้าร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปเก็บบรรยากาศข้างในเนาะว่าเป็นยังไง แล้วเนี่ยชื่อร้านช่วยพออ่านหน่อยร้านชื่อว่าอะไร ไปดูกันข้างในดีกว่าค่ะ Passion Fruit Soda ค่ะ
Passion fruit โซดานะคะ
ค่ะเบเกอรี่มีเท่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขนม เอา peachชีสพาย
พีชชีสพายนะคะ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้นะคะพอถามชื่อร้านอาหารพี่เขามาแล้วนะคะ ชื่อร้าน thus Cafe นะคะ แล้วเราก็สั่งน้ำกับขนมมาอย่างอย่างละหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือจะสั่งเป็น passion fruit soda มานะคะ กับ ขนมมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วทางร้านเนี่ยก็จะให้เพจเจอร์อันนี้มา พอเพจเจอร์ดังหรือสั่นนะคะ ก็ค่อยไปรับอาหารที่เคาน์เตอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขนมกับน้ำที่เราสั่งมาเนี่ยจะเป็นยังไง นี่เราก็ได้มาแล้วนะคะ เครื่องดื่มกับขนมที่เราสั่งมา อันนี้จะเป็นพีชชีสพายนี่น่ากินมากเลย แล้วก็อันนี้ passion fruit soda จะได้สดชื่นสดชื่น เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน สดชื่นมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะคะ ซึ่ง อืม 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 อร่อย หอมเนยมาก อืม แป้งจะมีความแบบนุ่มๆอยู่นะคะ ไม่เหนียว แล้วพีชก็ไม่ได้แบบหวานจนเกินไปนะคะกำลังดี อืม แล้วก็ ตัดด้วย passion fruit โซดาเป็นอะไรที่เข้ากันมาก อืม สดชื่นมาก งั้นเดี๋ยวพอขอตัวไปกินก่อนนะคะ แบบกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูนะว่ามีมุมไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปกินก่อนนะ อืม อร่อย แล้วตอนนี้เขาก็กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพบรรยากาศรอบๆให้ดูกันนะคะ แพรวรอให้คนแบบในห้องเนี้ยไม่มีก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆเห็นว่าห้องหลักๆห้องเนี้ยมีมุมถ่ายตรงไหนบ้าง แบบน่ารักขนาดไหน เป็นสไตล์เกาหลีจริงไหม แต่เพราะว่ามันก็จะเป็นเกาหลีผสมมินิมอลนะ น่ารักดีนะคะ ทุกเพื่อนๆก็เตรียมชุดมาได้เลย เดี๋ยวลองดูนะคะว่ามีมุมไหนน่ารักบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีโซน outdoor ให้ไปถ่ายด้วยนะ เดี๋ยวพอถ่ายข้างในเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปถ่ายข้างนอกต่อ และอันนี้นะคะเราก็พามาเก็บบรรยากาศข้างนอกนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ห้ามพลาดนะคะ ที่จะมาถ่ายรูปก็จะมีโซนตรงหน้าร้านนะคะ ที่เขาเป็นเก้าอี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำตก แล้วก็ตรงนี้จะมีโต๊ะที่แบบมีตกแต่งด้วยตะกร้านะคะ แนวแบบแคมปิ้งแคมปิ้งเนาะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวพอจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ว่ามุมไหนถ่ายรูปสวยยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ คาเฟ่น่ารักเหมือนที่แพรบอกไหม ถ้าใครสนใจนะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ ปักพิกัดมาได้เลย search จากชื่อร้านก็ได้นะคะ หรือว่า search ว่าบางใหญ่ซิตี้ซอยสิบสี่ก็ได้นะคะ มากันเยอะๆนะคะ คาเฟ่น่ารักมาก ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะแพรฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ เพราะมีหลายช่องทางมากเลยนะ มี YouTube นะคะ แพรวรู้ดี Channel นะคะ Tiktok แพรวรู้ดีนะคะ แล้วก็ Facebook แพรวรู้ดีนะคะ ยังไงฝากติดตามผลงานต่อไปนะคะ ว่าคลิปต่อไปเนี่ยแพรจะพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ